โอเคครับผมจากคลิปครั้งที่แล้วนะครับ Notebook Samsung เครื่องนี้นะครับการ์ดจอเสียนะครับผมเป็นรุ่น Samsung RV439 นะครับ ตัวนี้นะครับผมวันนี้จะมาทำการ เปลี่ยนการ์ดจอกันนะครับซึ่งการ์ดจอเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้นะครับผม การ์ดจอจะเป็นตัวนี้นะครับเป็นการ์ดจอ ATI นะครับที่มีปัญหานะครับ ส่วนตัวนี้คือ CPU นะครับผมมาดูบริเวณรอบๆชิปตัวนี้นะครับว่ามีกาวนะครับ มีกาวอะไรหรือเปล่านะครับถ้าเกิดมีกาวก็ต้อง ทำการแกะกาวบริเวณข้างๆชิปออกก่อนนะครับ แต่ตัวนี้ไม่มีนะฮะ ก็จะมีคราบดำๆบริเวณตัวนี้นิดนึง นะครับผมก็ไม่เป็นไรครับก็ เดี๋ยวก็ใส่ฟลักเข้าไปก็ ทำการถอดนะครับ ส่วนชิปตัวใหม่ที่ผมเอามานะครับ สั่งมาแล้วนะครับเป็นตัวนี้ นี่นะครับเป็นชิปตัวใหม่นะครับ นี่นะครับ ชิปตัวใหม่ของ ATI นะครับผมตัวนี้นะครับดูด้านข้างนะครับ สังเกตชิปก็จะมี มุมใสๆนะครับชิปเขียวสดนะครับแบบนี้ก็เป็นชิปใหม่นะครับที่จะวางเข้าไปนะครับผมโอเค เดี๋ยว ใส่ฟลักแล้วก็ทำการยกชิปกันนะครับผม ก็หลังจากที่เรา ทำการ ปะฟลอยด์นะครับตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้อุปกรณ์รอบข้างเกิดความร้อนสูงจนเกินไปนะครับผมก็เอาเมนบอร์ดนะครับมาวางบนเครื่องยกชิปนะครับผมทีนี้มาเปิดเครื่องยกชิปกันนะครับ นะครับ เปิดแล้วนะครับ มาแล้วนะครับเดี๋ยวรอนะครับ เครื่องยกชิป รันนะครับแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็ จะทำการยกชิปกันเลยนะครับส่วนชิปพวกนี้คือชิปที่เสียแล้วนะครับ นี่นะครับชิปตัวเล็กๆพวกนี้นะครับ ก็ชิปที่เคยเปลี่ยนไปในหลายๆรุ่นนะครับก็ มีหลายรุ่นนะครับอันนี้คือบางส่วนนะครับที่นำไปทิ้งแล้วก็มีค่อนข้างเยอะนะครับโอเคก็ มารันนะครับ ก็ดึงหัวนะครับดึงหัวนะครับ ดึงหัวตรงนี้นะครับหัวยกนะครับหัวเป่านะครับก็เอามาวางไว้นะครับ บริเวณนี้นะครับผมก็โอเคทำการ start นะครับเพื่อทำการยกชิปนะครับ กดนี้ครับ start เครื่องทำงานแล้วนะครับตอนนี้ อันนี้นะครับคือรูปร่างหน้าตาของเครื่องยกชิปนะครับรออุณหภูมิถึงที่นะครับก็จะทำการดึงชิปขึ้นมานะครับ โอเคเดี๋ยวรอสักครู่นะครับผมความร้อนตอนนี้จะอยู่ที่ ประมาณ70กว่าองศานะครับ90แล้วนะครับความร้อนที่ออกได้ก็อยู่ที่ประมาณ 240-250 องศานะครับเดี๋ยวมารอกันสักครู่นะครับผม อันนี้จะเป็นการซูมเข้ามานะครับบริเวณชิปนะครับผม ก็ตอนนี้อุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณ181องศานะครับก็ รอไปสักครู่นะครับเดี๋ยวก็จะทำการยกชิปขึ้นมานะครับ ตอนนี้ชิปก็อยู่ที่ประมาณ250องศานะครับก็ ขยับแล้วนะครับเดี๋ยวจะทำการยกขึ้นมานะครับ ตอนนี้เราทำการยกชิปขึ้นมาแล้วนะครับผมก็ อันนี้จะเป็นรูปร่างหน้าตานะครับของเมนบอร์ดนะครับหลังจากที่เรายกชิปขึ้นมาแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะนำชิปตัวใหม่นะครับ จะเอามาวางนะครับก่อนที่จะวางนะครับก็ต้องทำความสะอาดนะครับ เม็ดตะกั่วที่อยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับก็ทำความสะอาดแล้วก็ไล่ขาตะกั่วทิ้งก่อนนะครับ แล้วก็เอาชิปใหม่มาวางได้เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปตามกันดูอีกทีครับผม อันนี้คือสภาพ รูปร่างหน้าตาของเมนบอร์ดนะครับ โอเคครับผมหลังจากที่เอาชิปตัวใหม่นะครับมาวางนะครับวางทาบก่อนนะครับ วางทาบไว้บนเมนบอร์ดนะครับตอนนี้ชิปยังสามารถที่จะขยับเขยื้อนได้อยู่นะครับ คือตัวนี้ครับเอาวางไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะให้ความร้อนนะครับ เดี๋ยวเอาหัวเครื่องยกชิปมาวางนะครับแล้วก็ ปรับหัวลงไปนะครับให้ต่ำนะครับก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็จะทำการเปิดนะครับ on เครื่องอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้คือ step เดิมนะครับที่อุณหภูมิชิปโดนยกออกมานะครับจะอยู่ที่ประมาณ200 ประมาณ260นะครับ255 260นะครับที่ออกนะครับ โอเคเดี๋ยวก็กด start อีกทีหนึ่งนะครับ นะครับตอนนี้ก็ เครื่องทำงานแล้วนะครับก็จะให้ชิปลงนะครับผม รอสักครู่นะครับรออุณหภูมิก็ได้อยู่ที่ประมาณ250นะครับที่ ชิปจะทำการลงได้นะครับ ตอนนี้ก็รอกันไปก่อนนะครับผมรอสักครู่ครับ ตอนนี้อุณหภูมิก็ วิ่งเข้ามาอยู่ประมาณ250องศานะครับก็ ชิปก็ใกล้จะวางนะครับใกล้จะลงทุกจุดแล้วนะครับก็รอสักครู่นะครับผม ถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็ใช้เขี่ยนิดนึงนะครับ ให้เคลียร์นิดนึงนะครับก็กด stop ได้เลยครับผมตรงนี้นะครับ ก็แค่นี้นะครับผมเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการวางชิปนะครับตอนนี้ก็รอให้ เครื่องทำงานไปนะครับก็รอให้เมนบอร์ดเย็นสักแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็ค่อยทำการยกเมนบอร์ดออกมานะครับแล้วก็มาทำการ test กันก่อนนะครับว่า การ์ดจอที่เราวางไปนั้นสามารถใช้งานได้หรือเปล่านะครับ โอเคเดี๋ยวรอกันสักครู่ครับผม ก็หลังจากที่วางการ์ดจอนะครับเข้าไปสู่ในเมนบอร์ดเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้จะมาถึงการ test นะครับผมก็ ทำการประกอบเมนบอร์ดนะครับเข้ากับตัวเครื่องนะครับแล้วก็เสียบปลั๊กนะครับเพื่อจะ test การ์ดจอตัวใหม่ที่เราวางไปนะครับ เสียบปลั๊กนะครับก็เปิดสวิตช์นะครับผมกระแสตัวนี้ ผมใช้ไฟอยู่ที่ 20 โวลต์นะครับกระแสอยู่ที่ 0.012 นะครับ ราวๆนั้นนะครับก็ทำการเปิดเครื่องนะครับ เปิดเครื่องนะครับ ก็รอสักครู่นะครับเพราะว่าตรงนี้ผมถอดแบตเตอรี่ BIOS ออกนะครับอาจจะเปิดเครื่องชาร์จสักนิดหนึ่งนะครับขึ้นโลโก้แล้วนะครับแล้วก็ ขึ้นตัวหนังสือขึ้นมาที่หน้าจอแล้วนะครับถ้าเป็นแบบนี้ก็แสดงว่าการ์ดจอที่เราวางเข้าไปนั้น ผ่านนะครับโอเคมาลอง test อีกหนึ่งรอบ นะครับ เปิดเครื่องขึ้นมานะครับกดเปิดเครื่องนะครับ สวิตช์ก็เริ่มไม่ค่อยจะดีนะครับถ้าเป็นสวิตช์แบบนี้ละ ถือว่าค่อนข้างใช้มาค่อนข้างนานแล้วนะครับกระแสจะค้างอยู่นิดแป๊บหนึ่งนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ใส่ฐาน BIOS เข้าไปนะครับ ก็ขึ้นโลโก้ซัมซุงขึ้นมาก็ถึงหน้านี้ก็ถือว่าโอเคนะครับผมแสดงว่าการ์ดจอที่เราวางเข้าไปนั้นก็ประสบผลสำเร็จนะครับผ่านนะครับผมโอเคสรุปแล้วเครื่องนี้ก็ยกการ์ดจอออกมาใหม่แล้วก็วางการ์ดจอเข้าไปก็ถือว่าเป็นอันเสร็จนะครับ เครื่องนี้ผมจะงดเว้นการ rebond นะครับเพราะว่าการ rebond นี้จะ อยู่ได้ไม่ค่อยนานเหมือนการเปลี่ยนชิปใหม่นะครับ ก็โอเคครับผมยิ่งกันอบด้วยแล้วก็อย่าดีกว่านะครับใช้ได้สักพักก็จะมีปัญหาตามมาอีกนะครับสู้เปลี่ยนใหม่ไปเลยนะครับ อยู่ได้นานๆยาวๆกันไปเลยนะครับผมโอเคครับผมเรียบร้อยสำหรับเครื่องนี้นะครับ Samsung เปลี่ยนการ์ดจอเสร็จแล้วครับผม โอเคไว้แค่นี้แหละครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีทุกท่านครับ